อากาศสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงหัวเลี้ยงควายครับผม อากาศสวัสดีไปยัง FC ผู้ที่ติดตามช่องใบปอฟาร์มชาแนลนะครับเด้อ กับวันที่30 ตุลา 2566ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็คือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง พาพี่น้องมาหาควายตัวงามๆราคาถูกๆไปเลี้ยง มื้อนี้ก็มาอยู่กับพ่อน้องเอครับผม วันนี้มาเบิ่งว่าน้องเอสิมีควายตัวงามๆราคาถูกๆมาฝากพี่น้องจักตัวมื้อนี้ มื้อนี้ได้ยินข่าวว่าน้องเอ สิเปิดโปรลดราคา ลดราคา คือสิเอาแบ่งปันควายให้พี่ให้น้องไปเลี้ยง ใน นี่เนาะกวนนั่นนี่ยังก็กวนไอ้เจียวเขาเนาะเอเนาะ
ครับผม
เจียวเขาเลี้ยงให้แล้วให้พี่น้องมี งัวมีควายเลี้ยงนะ วันนี้น้องเอเลยสิมาลดราคา เปิดโปรให้เลย
ครับผม
เอาบ่บอกรายใหญ่ห้างพี่น้อง มาพบกันน้องเอกันเลยครับสวัสดีครับน้องเอครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มีไม้จากตัวน้องเอมาเนี่ย
วันนี้มีมาให้ซี่โตครับผม
สี่ตัวเนาะ
ซี่โตครับผม
สี่ตัวเด็ดๆเลยปะ
เด็ดๆเลยครับผม
เด็ดๆเลยครับผม เอารายละเอียดตัวแรกมาเลยครับ
ตัวแรกตัวนี้แม่สาวครับผมผสมแล้วครับผมผสมได้เดือนหนึ่งครับผม
เป็นแม่สาวผสมแล้วเนาะ
แม่นครับผสมได้เดือนหนึ่งครับผม
เพิ่นสูงหลายปานใดเนาะครับ
ตัวนี้สูง143ครับผม
สูง143 เอาเปิดไปได้นี่
ครับผม ตัวนี้เปิดไว้55,000 บาทครับผม
55,000 บาท
แม่นครับผม
แม่ พี่น้อง
แม่สาวครับผมทองแรก
เป็นแม่บอก
ครับผม
บักยางไงได้พี่น้อง
ยางใหญ่ยางยาวครับผม
สูงเท่าไหร่ก็ว่าหั่นน่ะ
143ครับผม
143เนาะป๊าดพี่น้องมึงเอารถพุ่นน่ะ143โอ้คือสูงคักแท้
สูง 143ครับผม
พุ่นไหม ขาบักยาวไหมพี่น้องเอาพี่น้องมึงเอาพี่น้อง เป็นควายที่ ลำตัวใหญ่พี่น้อง
ตัวใหญ่ครับผม
ตัวใหญ่ขาเงา
ครับผม
อ้างดีพี่น้องทั้งเงาพุ่นน่ะมึงหน้าตาวงเขาเพิ่นโดด ตัว
อัตลักษณ์ก็มีอยู่ครับตาแต้มแก้มจ้ำครับผม
คว้าอ่องถุงน่องขาวเนาะ
ครับผม
เอา
หน้าตาครับผม
อัตลักษณ์ชัดเจนพี่น้องหน้าตาก็ดีเป็นควายที่หน้าตาดีเลยล่ะพี่น้อง
ครับผม ช่วยหน้าตาดีครับผม
เป็นแม่บอกที่โอ้ใหญ่ใหญ่พี่น้องใหญ่ เอา เอาตรงนี้หันมาทางนี้นะครับมันย้อนแสงครับ ไม่เอาพี่น้องมึงเอาพี่น้อง พูดนะถ่ายไหม <coughs> เป็นแม่สาวเนาะเอ๋เนาะ
แม่สาวครับผม
ผสมตัวไหนมาครับ
ผสมเก่าเจริญครับผม
ผสมเก่าเจริญเนาะ
ครับได้เดือนหนึ่งครับผม
แม่พี่น้อง เพิ่นผสมเก่าเจริญอย่างดีเลยพี่น้องเด้อผสมเก่าเจริญในเดือนหนึ่งนี่เนาะ
อย่างดีเลยครับผม ได้เดือนหนึ่งครับผม
พุ่นน่ะพี่น้องป๊าด เอาพี่น้องมึงเอาพี่น้อง
โปรโมชั่นดีๆเลยครับผม
ป๊าด คันแม่น ก่อนหน้านี้บ่ได้เลยเนาะราคานี่
ครับก้อนหนานี่ว่าได้ครับผม
ก่อนหน้านี้บ่ได้แม่นด้วยนี่ก็บ่ได้พี่น้อง
ครับผม
เพราะว่าไปเมืองตามตลาดนัดไปเมืองสนามแล้วมันบ่มีแม่พี่น้องราคานี่แม่สูง143แต่ว่าน้องเอเปิด50,000เท่าไหร่ก็
55,000 บาทครับผม
55,000 บาทแม่พี่น้อง คุณไหม ปัดตัว เอาพี่น้องเอา ท่านใดกำลังมองหาแม่บอกได้พี่น้องเด้อตัวนี้เป็นแม่สาวเพิ่นผสมแล้ว ผสมเก่าเจริญในเดือนหนึ่ง กับความสูง143เนาะเอเนาะ
ครับ143ครับผม
143น้องเอเปิดไว้ในราคา55,000 บาท
งานครับ55,000ครับผม
55,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อเอาท่านใดสนจิตสนใจก็ติดต่อน้องเอมาครับ โอ้คักคักพี่น้อง
ทางนี้ก่อนได้ แล้วบอกว่า
พุ่นนะ พี่น้องมึงเอารถ มันนี้ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อมันนี้ไม่ห่างพี่น้อง
ครับ
ไม่ห่าง มัน จังไดล่ะมันมาฮอดอันนั้น นี่แล้วฮอดคอกไปแล้วก็เลยถ่ายเลยพี่น้องก็อดสาฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้เอาพี่น้องเอาจบไปสำหรับตัวแรกครับพี่น้อง เมืองตัวต่อไปครับผม เอาพี่น้องมาเมืองตัวที่สองครับไปนี่ คนอ่ะป้าบักเกมพี่น้องเอารายละเอียดเลย
ตัวที่สองแม่แยกลูกครับผม ตัวนี้ผสมแล้วได้21 มือครับผม
ตัวนี้เป็นแม่แยกลูกเนาะ
ครับผมผสมแล้ว21 มือครับผม
ผสมแล้ว
ครับผม
21 มื้อ
แม่นครับผม
ผสมพอใดครับ
เพชรลำโขงครับผม
มีผสมเพชรลำโขงเนาะ
ครับผม
สูงหลายปานใดก็เอ
ตัวนี้สูง143เพื่อนครับผม
สูง143คือกันป๊าดมีแต่ตัวใหญ่ๆนะพี่น้องมั้งพุ่นล่ะ ว่ามัน เป็นสร้างน้อยพี่น้อง
ครับผม
ยืนใหญ่เถอะเรือบักยางไงเลยพี่น้องเอาพี่น้องมึงเอาพี่น้อง ตัวนี้เป็นแม่แยกลูกเนาะเอเนาะ
ครับผมแม่แยกลูกครับผม
ผสมเพชรลำโขงได้21 มื้อ
ครับผม
เอา เปิดไว้ได้เป็นได้เอนี่
ตัวนี้เปิดไว้59,000 บาทครับผม
ตัวนี้59,000เนาะ
ครับ 59,000ครับผม
เปิดไว้ ในราคา59,000 บาทได้พี่น้องเด้อ เป็นแม่บอกที่อ่างไงพี่น้อง
หางไงครับผม
สายอ่าง แล้วก็สูงพร้อม
ครับผมสูงความครับผม
ถึงใหญ่ถึงยาวพี่น้องปุ่นนะป๊าด
หน้าตาครับผม
กระบาลบักใหญ่พี่น้อง
กระบาลใหญ่ คอใหญ่ครับผม
เป็นควายที่กระบาลใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ
คอปานตัวผู้ครับผม
เนี่ยแหละพี่น้องสันปลาควาควาปลาเข็งพี่น้องมึงเอาเลยพุ่นน่ะ ปาดคอไหม นี่แหละพี่น้องสันปลาควาควาปลาเข็ง มึงสันมาโดดแตกภายหน้าพี่น้องพุ่นน่ะ เป็นแม่บอกที่ ใหญ่พี่น้องนะ
หนาใหญ่ครับผม
จีบเล็บจีบเท่าก็ดีได้อพี่น้องเด้ออึกบักเผาใหญ่ๆ เอาพี่น้องมึงเอา อัตลักษณ์เพิ่นกะ
มีอยู่ครับผม
มีดอกพี่น้อง
ครับผม
ตาแต้ม
แจ่มจ้ำอยู่ครับผม
แจ่มจ้ำพี่น้อง
เพราะว่ามีอ่องสองอ่องครับผม
คออ่อง ถุงน่องขาวพี่น้องอัตลักษณ์ควายไทย ชัดเจนอยู่พี่น้อง ตัวนี้เป็นแม่แยกลูก
ครับผม
ผสมเพชรลำโขงได้21 มื้อเนาะเอ๋เนาะ
ครับผม
กับความสูง143เพิ่นเปิดไว้ในราคา59,000 บาทพี่น้องมึงเอารถพุ่นอ่ะ
ใช่ครับ
ป๊าดพี่น้อง เอาท่านใดกำลังมองหากะ ฝากติดต่อน้องเอมาเลยครับเด้อเนี่ย ขันควายลักษณะจังซี่น่าจะอยู่บ่โดนเนาะเอเนาะ
ครับผม
เอา
ตัวหนึ่งกับตัวสองคันเหมาแถมเครื่องตัดหญ้าพร้อมครับผม
นั่นเปิดโปรโมชั่นนะพี่น้องบัดนี้
คู่นี่
ขันซื้อยกคู่
ครับผมยกคู่ตัวหนึ่งกับตัวสองแถมเครื่องตัดหญ้าครับผม
กับตัวว่างหันนี่เนาะ
แมนครับผม
แถมเครื่องตัดหญ้าไปเลย
ครับผม
แหม่พี่น้องเอา ขันซื้อยกคู่น้องเอแถมเครื่องตัดหญ้าพร้อม
ครับผม
ส่งหอดบ้านคือเก่า
ตรงหอดบ้านคือเก่าครับผม
ส่งหอดบ้านคือเก่าเอาพี่น้องเอาท่านใดสนจิตสนใจก็ติดต่อเพิ่นเข้ามาพี่น้องเรื่องราคาก็เว้ากันได้อยู่หน่อยเนาะ
บอกกันได้ครับผมราคาบ่ยากครับผม
เรื่องราคาเว้ากันได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ โปรโมชั่นเพิ่นก็คือแถมเครื่องตัดหญ้าพร้อม
ครับผม
ส่งหอดบ้านพร้อม
ครับผม
เอา ท่านใด สนใจก็ ติดต่อเพิ่นเข้ามาพี่น้องจบไปครับสำหรับตัวที่สองครับผมมาเมืองตัวต่อไปครับผม เอามาเมืองตัวต่อไปครับพี่น้องครับเอารายละเอียดมาเลย
ตัวที่สามแม่ลูกครับผม
แม่ที่สามเป็นแม่ลูกเนาะ
แม่ลูกครับผม
ลูกตัว
ลูกตัวผู้ครับผม
ผู้เนาะเอ๋เนาะโอ้บักใหญ่เลยพี่น้อง
ครับผม ผู้เทพๆครับผม
ลูกตัวใดครับเนี่ย
ตัวนี้เป็นลูกเก่าเจริญครับผม
ลูกเก่าเจริญเด้อพี่น้องเด้อ
ผม
ได้ยักเดือนแล้วครับ
ตัวนี้ได้หาเดือนครับผม
โอ้เป็นลูกไส้เก่าเจริญนะพี่น้องพุ่นนะ ป๊าด เป็นควายน้อยที่หน้าตาดีเด้อพี่น้องเด้อรูปหล่อ รูปหล่อเอาการเลยล่ะพี่น้องแข้งขาใหญ่ลำตัวใหญ่ แม่เพิ่นสูงหลายปานใดน้องเอ๋นี่
ตัวนี้แม่เพิ่นสูง141ครับผม
สูง141เนาะ
ครับผม
โอ้พี่น้องเป็นแม่บอกยางไงเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ
หน้าตาวงเขาครับพี่ วงเขาเนี่ย ยางใหญ่ยางงามเลยครับเขาเปิดครับพี่น้อง
พุ่นน่ะ เปิดไปได้ปานใดเอ๋นี่
ตัวนี้เอาแบบพิเศษเลยครับผม 57,000 บาทครับพี่น้อง
มี
เอาพิเศษเลยเด้นี่
พี่น้อง แม่นติ
แม่นครับจัดพิเศษเลย
ป๊าด
มันเกี่ยวเขาแล้วกล้วยหลายครับผม
57,000 บาท
แม่นครับผม 57,000ครับพี่น้อง
โอ้พี่น้อง
เอาราคาทุนเลยครับแม่นี่
เป็นแม่ลูกเด้อพี่น้องเด้อเป็นแม่ลูกลูกตัวผู้พี่น้องเอาพี่น้องมึงเอามึงลูกเพิ่นพุ่นน่ะ บักจ้างรัวแม่พี่น้อง ลูกเก่าเจริญอะไรแล้ว
แม่นครับผม
ลูกเก่าเจริญกับแม่เพิ่นนี่สูง141เด้อพี่น้อง พูดไหม ป๊าด
ยังไงเหรอครับแล้วมึงหนาตา
57,000ตี
แม่นครับ57,000ครับ
เอาพี่น้องเอา อย่าตัวเพิ่นเด้อพี่น้องแล้วตัวศาสตร์เพิ่นซะ
นี่ครับมึงหน้าตา
57,000
ครับผม
เพิ่นได้ลูกมาจากตัวอะไรเนี่ย
3 ตัวครับผม
นี่ไอตัวนี้คือตัวที่สามเนาะ
แม่นครับผม
อันนี้ตัวนี้เป็นตัวที่สามนะพี่น้องเด้อตัวนี้เป็นลูกไส้ แม่เพิ่นก็ผสมไปเอ๋
เนี่ยเพิ่นมันขึ้นแล้วล่ะครับผม
โอ้ขึ้นแล้วเนาะ
แม่นครับผม
มันเป็นสัตว์แล้วแต่ว่าน้องเอ๋ยังบ่ผสม
ครับยังไม่ผสมครับ
ให้พี่น้องเอาไปผสมเอา
แม่นครับเลือกเอาเลยครับ
มักตัวใดเอาไปผสมเอาเด้อพี่น้องแต่ว่าตัวว่าหันนี่เป็นลูกไส้ของเก่าเจริญพี่น้องเพิ่นผสมเก่าเจริญมา
นี่ครับมึงหน้าตาเลยครับคุณนะ
ป้าพี่น้อง
บอกมึงเขามึงลำตัวยาวด้วยครับตัวนี้
เป็นควายที่อ่างไงพี่น้อง ลำตัวยาว
ครับผม
พูดนะ อัตลักษณ์เด่นอีกต่างหากพี่น้องพูดนะ
เรียนครับ
ตาแต้มแก้มจ้ำพี่น้อง พูดนะ ป้าดเขาออกขั้นส่วน
เขาบักงามเลยครับ
ทางเขาดีพี่น้องทางเขาดีเขางาม บักพร้าวย่อนๆพี่น้อง
ครับผม
ควายอยากขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยเนาะเอ๋เนาะ
การน้ำเลี้ยงครับผม
ควายอยากขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยเอาไปใส่หญ้าข้าวเดียวพี่น้องนี่
โอ้กินหญ้าว่าต้องห่วงเลยครับพี่น้องตัวนี้
57,000
57,000ครับผม ตัวนี้ก็สีมีฝอยหาง บางๆด้วยครับพี่น้อง
โอ้นี่คืออันนั้นเพิ่นเนาะเอา
ครับบอกไว้ก่อน
เอาพี่น้อง
มีฝอยหางครับ
บอกพี่น้องเลยเด้อ ตัวนี้เป็นไฟหางอยากบางจังหน่อยนะเอ๋เนาะ
แม่นครับมันของลวดน้ำบักจับครับมัน
ป้าดเมืองไทยเมืองไทย
เหยียบกัน
ป้าดพี่น้องเอา ท่านใดกำลังมองหาแม่บอกได้พี่น้องเด้อตัวนี้เป็นแม่ลูกลูกตัวผู้ลูกชายเพิ่นเป็นลูกเก่าเจริญพี่น้อง แม่สูง141เปิดไว้ในราคา57,000 บาทเนาะเอ๋เนาะ
57,000ครับราคาทุนเลยครับพี่น้อง
พี่น้อง
เอาราคานี้แหละพร้อมส่งภาคอีสานครับผม
ความทรงเล่นปะ
แม่นครับเอาราคานี้แหละอย่าต่อเถอะครับ
แม่โอ้จะตัวเพิ่นดอกพี่น้อง แต่ฟังอยู่นี่ก็คิดว่าเพิ่นสิบอกราคาผิดพุ่นละนี่ เอาฝ้าวโทรมาเด้อ ฝ้าวโทรมาเด้อพี่น้องเด้อ ผมว่าน้องเอฟบอกราคาผิดคักๆ57,000นี่บ่ผิดแท้เด้อเอเนาะ
หลายตัวครับยุคอกับบักหลายตัวเลยครับผม
เดี๋ยวเอาปล่อยออกไปเลยปันพี่ปันน้อง
แม่นครับสีเกี้ยวเขาแล้วว่ามีหมองเลี้ยงครับผม
อ๋อเอาพี่น้องเอาฝ้าวเอาฝ้าว ฝ้าวเอาพี่น้อง
นี่แหละครับคู่นี้แหละครับ
เอา
นี่นะครับ
ผู้ใดสนจิตสนใจก็ติดต่อเข้ามาพี่น้องตัวนี้คู่นี้57,000พี่น้องนี่
แม่ลูก ครับ57,000ครับ
เอา
ตัวกับตัวดีๆ
โทรมาพี่น้องโทรมาโทรมา โทรเอาจบไปครับจบไปเมืองตัวต่อไปครับผม เอามาเบิ่งตัวต่อไปพี่น้องวันนี้เอารายละเอียดมาละเอียด
ตัวนี้แม่ลูกลูกเต้าผูครับผม
เป็นแม่ลูกลูกตัวผู้เนาะ
ครับผม
แม่สูงไรไปเลยเอนี่
ตัวนี้แม่สูง135ครับผม
แม่สูง135เมืองลูกเพิ่นพี่น้องโอ้ห้าวหาวเป็นลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้ครับผม
ลูกเป็นลูกตัวไหนครับผม
ลูกเพิ่นกะทับตัวแล้วครับผมทับตัวดีเพิ่นละ
เป็นพอทับรับจ้างเนาะ
ครับผม
เป็นพอทับรับจ้างนะพี่น้องเด้อเป็นลูกซ้ายพุ่นน่ะป้าตัว รูปรอตัวนี้ไหม
รอเด้ครับผม แต่แม่นั่นก็ว่าลูกหลอดพุ่นละครับผม
มึงเอาพี่น้องพุ่นละ ป้าเป็นลูกซ้าย
ครับผม
พอทับรับจ้างมาเนาะแต่ว่าเป็น ควายหน่อยที่ กระดูกง่ายได้อพี่น้องเด้อ
ครับผมกระดูกใหญ่ครับ
เพิ่นได้จักเดือนละเอียดนี่
ได้3 เดือนครับผม
ลูกซ้ายได้3 เดือนเนาะ
ครับผม
โอ้รูปรอได้อพี่น้องเด้อสีก็สีดีพุ่นนะ เป็นตัวดีได้อพี่น้อง เป็นลูกซ้ายเนาะเนาะ
ครับผม
ผลกำลังพ่อเป็นตาหักอย่างไรพี่น้องได้3 เดือน คุณไหมบาดเอาแม่สูง135ไปจี
แม่ครับแม่สูง135ครับผม
คู่นี้เปิดไปได้เป็นไงเยเนี่ย
ตัวนี้เปิดไว้42,000ครับผม
42,000 บาทบ่ครับ
แม่นครับ42,000
42,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ แม่งน้องอี
ได้แม่ลูกด้วยครับ
ฮะ
ได้แม่ลูกด้วยครับ42,000
ป้าดแต่แม่ท้องก็บ่ได้แม่เอ๋ราคานี่แม่
แม่ท้องกับ40,000 50,000คือเก่าครับผม
แต่แม่ท้องก็บ่ได้เด้อพี่น้องราคา 42,000นี่บ่ได้แท้แม่ท้องนี่
ไม่ใช่หนามันให้เป็นมุมเนี่ย
แม่สูง 135พี่น้องพร้อมลูกชาย ลูกชายเพิ่นได้3 เดือนเพิ่นว่า
นี่แหละครับกินยาดีๆครับผม
โอ้เป็ดตะเลี้ยงนะพี่น้องนี่เป็นตะเลี้ยงเป็นตะซื้อไว้ชุดนี่ น้องเอ๋เปิดโปร ยางเลี้ยงเลยล่ะ <laughs> เปิดโปรพี่น้องยางเลี้ยงเลยพี่น้องเนาะเพิ่นได้กินหญ้าดีๆตัวนี้ก็เป็น
ยาดีครับผม
ควายที่ ลำตัวยาวเลยพี่น้องเด้อ
ครับผม
ลำตัวยาวเป็นตะเลี้ยงครับ
ยาวครับผม
โดยเฉพาะ วงเขาเพิ่นเขาว่าคันซ้อนพี่น้อง
ครับผม
ทางเขาดี เลี้ยงกินหญ้าเดี๋ยวไม่ต้องห่วงพี่น้องพุ่นน่ะ
ขาดน้ำเลี้ยงจังน้อยครับพี่น้องกล้วยหลายตัว
มันหลายมัน
ครับผมบ่มีหมอง
ดูแลบ่ทั่วถึงเนาะเอ๋เนาะ
ครับผม
ดูแลบ่ทั่ว
เกี่ยวเขาแล้วค่อยสิมีหม่องมัดไม่พุ่นล่ะพี่น้อง
อันนี้คือสิลงน้ามันบ่นี่
แม่นครับสิเกี่ยวเขาแล้วครับผม
อ๋อน้องเอ๋สิลงน้าพี่น้อง พ่อว่าเพิ่นไปหยังคือเปิดในราคา มันถือกันนะพี่น้อง เอาพี่น้องเอาท่านใดกำลังมองหา ควายเอาไปเลี้ยงนะพี่น้องเด้อ
นะครับผมมักราคาไหนก็
พูดนะ
ติดต่อเข้ามาครับพี่น้อง
พี่น้อง 42,000
ครับผม
ราคานี่บ่ต้องต่อเนาะเนาะ
ครับผม
<laughs> <laughs> ราคานี่บ่ต้องต่อเพิ่นดอกพี่น้อง เบิ่งเอาโลดพุ่นน่ะ 42,000ในแม่ลูกแม่พี่น้องก็จักสิว่าจังไหนแล้ว แต่แม่ท้องก็ เพิ่นแม่50,000เพิ่นแม่40,000กว่า50,000แท้ล่ะพี่น้อง คันส่วนสูง135นี่อันนี้พุ่นน่ะได้ลูกชายไปพร้อม 42,000เอาพี่น้องเอาท่านใด สนจิตสนใจก็ติดต่อน้องเอเข้ามาเอาน้องเอฝากเบอร์โทรนะครับ
061ครับผม
061
058
058
3741ครับผม
3741เนาะ
ครับผม
เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับเนาะ
แมนครับผม
เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเด้อพี่น้องเด้อ
มักผมใดก็ติดต่อเข้ามามึงครับพี่น้อง
มื้อนี้มี3คม
ครับ
แบ่งปันยี่หลี
ครับ
มันหลายตัวดิ
หลายตัวครับยุคคออีกบักหลายตัวครับผม
หลายตัวเด้อพี่น้องเด้อ เอาท่านใดสนใจก็ติดต่อน้องเอเข้ามาหรือว่าท่านใดอยากเมือง ตัวไหนก็ ทักแชททักไลน์เพิ่นเข้ามาขอวิดีโอคอลนำเพิ่นก็ได้
ครับผม
หรือว่าท่านใดอยู่ใกล้สะดวกที่จะมาเมืองตัวจริงที่นาคอกก็มาเมืองได้ที่ บ้านท่าประไทยตำบลเกิงอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
เอามื้อนี้ก็มีมาฝากพี่น้อง4ตัวครับพี่น้องครับ ก็ขอให้พี่น้องโชคดี อยู่ดีมีแห้งครับพี่น้องครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ